หมดปัญหาคอมรกจัดสายไม่เป็นระเบียบครับกับเทคโนโลยีใหม่ของ Corsair Corsair iCUE Link นะครับ นี่คือความรกของพัดลม อาร์ จี บี ที่คุณเห็นในชีวิตประจำวันอย่างของ Corsair เอง ตัวนี้สายมันรุงรังมากๆนะครับ ต้องใช้หับอันใหญ่อันโตแบบนี้ทำให้ในเรื่องของการจัดสายเนี่ยยากมาก อย่างน้อยๆต้องใช้สายไฟเลี้ยง สาย ยู เอส บี สายซิงค์ต่างๆ แต่ตัวนี้ควบคุมง่ายๆด้วย iCUE Link Hub ตัวเดียวแบบนี้เลย ส่วนตัวหม้อน้ำเองก็จะมีตัว controller ด้านในที่สามารถลากสายจากตัว hub เข้ามาที่ชุดน้ำได้ แล้วก็ลิงก์สายไปที่ในฝั่งของพัดลมได้นะครับ และก็ส่งผ่านมาแบบนี้ นี่ฮะ ลากมาแบบนี้ ต้องบอกว่าหมดปัญหาในเรื่องของการเก็บสายข้างหลังได้แบบสมบูรณ์แบบมากๆ สำหรับอุปกรณ์นะฮะที่รองรับของตัว iCUE Link เนี่ยอย่างตัวพัดลมที่เห็นกันอยู่ตรงนี้ จะมาในรูปแบบพัดลมที่ชื่อว่าตัว คิว เอ็กซ์ อาร์ จี บี นะครับ จะมาทั้งในรูปแบบตัวเดียว สอง ตัว หรือเป็นแพ็คสามนั่นเอง จุดเด่นนอกเหนือจากแน่นอนความสวยของตัวใบพัดลมแล้วที่เป็น อาร์ จี บี แบบนี้แล้ว การเชื่อมต่อของเขายังง่ายด้วยสายเพียงตัวเดียวอีกด้วยครับ อย่างตัวนี้จะสังเกตเห็นว่าที่ตัวฐานของตัวพัดลมเองเนี่ยก็จะเชื่อมต่อตัวนี้ ที่เป็นสายของเขานะครับ extend ออกมาแล้วก็เสียบเข้าที่ตัวพัดลม แล้วก็ลากสายผ่านด้านบนเข้าไปที่ตัวชุดน้ำนะครับ ผ่านเส้นนี้เส้นเดียวเลย อย่างตัวชุดน้ำตัวนี้ก็จะมีชื่อว่าตัว iCUE Link เอช หนึ่งร้อย ไอ อาร์ จี บี นะครับ เขาก็จะมีในรูปแบบที่เป็น เอช หนึ่งร้อย ไอ เอช หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ เอช หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ เอช หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ไอ ตามขนาดตั้งแต่ สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร สองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ไปจนถึงตัว สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรเลยนะครับ แน่นอนว่าใช้งานง่ายและอีกหนึ่งอย่างที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทันสังเกตนะครับ คือตัวบล็อกตัวนี้นะครับ จะไม่มีสายที่เสียบลงเมนบอร์ดเลย จะพาดผ่านตัวนี้แล้วไป control ผ่านด้านในของตัว controller ตัวนี้นะครับ แล้วก็คุยผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ผ่านตัว hub ตัวนี้นะครับ นี่คือตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวพัดลมครับ iCUE Link คิว เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์ อาร์ จี บี ตัวนี้จะเป็นตัว Starter Kit จะประกอบไปด้วยตัวพัดลม หนึ่ง สอง สาม ตัวอย่างที่เรากล่าวไป แล้วก็จะมี ตัว controller นะครับ ด้านนี้อีกหนึ่งตัว ซึ่ง controller เนี่ย เขาจะมีมาให้ในตัวชุดเลยนะครับ ต้องบอกว่าใช้งานง่ายจริงๆนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันในส่วนนี้เพิ่มเติมกันด้วย ส่วนด้านนี้จะเป็นตัวสายนะครับ ตัวสายสัญญาณตัวนี้ก็จะเป็น iCUE Link Cable Kit นะครับ เอาไว้สำหรับประกอบตัวสายเพิ่มเติม กรณีที่เรามีฮาร์ดแวร์เยอะหรือบางทีสายเราไม่ถึง ตัวนี้ก็จะมีสายในรูปแบบ สิบเซนติเมตรนะครับ ยี่สิบเซนติเมตร แล้วก็ หกสิบเซนติเมตร หัวของเขาจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่เลยนะฮะ ในการเชื่อมต่อ คล้ายๆกับ ยู เอส บี ซี เหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่นะ ก็จะเป็นหัวที่เป็นเอกสิทธิ์ของทาง Corsair เขาเท่านั้นเลย ส่วนตัวนี้จะเป็นในฝั่งของตัวชุดน้ำนะครับ เอช หนึ่งร้อยห้าสิบ ไอ อาร์ จี บี ในซีรีส์ iCUE Link คอนเซปต์ของเขานอกจากในเรื่องของสายนะครับที่ต่อได้ง่ายแล้ว สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาสามารถที่จะควบคุมได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ผ่านเทคโนโลยีอย่างตัว Corsair iCUE นะฮะเป็นซอฟต์แวร์บน Windows ดาวน์โหลดผ่านเว็บได้เลยรวมถึงสามารถควบคุมกับตัวอุปกรณ์อื่นๆได้ เช่นตัวเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ หูฟังต่างๆ gaming gear ต่างๆ ที่รองรับในฝั่งของตัวซอฟต์แวร์ iCUE ก็ทำได้เช่นกัน เรียกว่าสะดวกและง่ายมากๆเลย หลายๆคนน่าจะอยากเห็นตัว System Build ที่ ADBIG พูดถึงไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวตามไปดูกันต่อครับเครื่องที่บิวเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างชอบกันไหมครับ นี่คือด้านหน้าของตัวเคส เอ๊ะ หลายๆคนคงมองว่าเฮ้ย มันก็เหมือนเดิมหรือเปล่าวะทำไมมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันหรือเปล่า ADBIG อยากจะให้สังเกตดูเอาง่ายๆก่อนเลย คือรอบๆของตัวปั๊มตัวนี้นะครับ ตัว water block ตัวนี้จะเห็นว่านี่ฮะสายยางต่างๆ มีแค่นี้สองเส้นไม่ต้องมีสายเสียบตัวด้านบนนะครับที่เป็นไฟเลี้ยง หรือแม้แต่สายที่เป็นตัวเสียบ อาร์ จี บี ครับแค่สายยางสองเส้นคือจบเลย ส่วนในฝั่งของตัวพัดลมทางด้านบนทางด้านหน้า ปกติมันก็จะมีสายแบบลอดผ่านใช่ไหมครับ ตัวนี้ไม่ต้องใช้เป็นตัวสายของตัว Corsair iCUE Link เสียบเข้าไปได้เลย ไม่ต้องมีสายอื่นๆมาให้รบกวน ไม่ว่าจะเป็นทั้งสายไฟสาย อาร์ จี บี ใช้สายเส้นเดียวจบเลย นอกเหนือจากนี้ครับ ตัวพัดลมที่พาดผ่านกันอยู่ทั้งด้านหน้า สาม ตัว ทั้งด้านบน สาม ตัวของตัวชุดระบายความร้อนด้วยน้ำตัวนี้สายทั้งหมดซิงค์ถึงกันได้และต่อผ่านหับบริเวณด้านหลัง นี่คือชุดน้ำสามตอนนะครับ โอ้โห สะอาดมาก เรียกว่าไม่รกและคลีนจริงๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูด้านหลังกันดีกว่า พามนี่ฮะ ด้านใน โอ้โห คือเรียบร้อยที่สุดในชีวิตก็ว่าได้ ปกติ ADBIG ไม่ใช่สายเก็บสายเนาะ เพราะต้องบอกว่ารื้อคอมประกอบจัดสเปคบ่อยมาก แต่นี่ครับ แค่มี Corsair iCUE Link ตัวเดียว จบเลย นี่คือ ยู เอส บี Hub นะครับ ปกติอย่างที่เราโชว์กันไปเนาะ Hub มันต้องใหญ่ สายมันต้องรก แต่ถ้าสังเกตดูมีอะไรบ้างล่ะเนี่ยหนึ่งเลย ด้านข้างนะครับสองฝั่งตรงนี้เขาสามารถที่จะเชื่อมต่อสาย iCUE Link ได้นะครับ แน่นอน สะดวกสุดนะครับ แล้วไม่ต้องต่ออุปกรณ์เสริมให้มันยุ่งยากวุ่นวาย มีแค่สายตัวนี้พาดผ่านไปที่ตัวอุปกรณ์ได้เลยนะครับ สองครับ ตัวนี้จะเป็นสายสัญญาณ ยู เอส บี เข้าลงบอร์ดแค่เส้นเดียวอ่าและอีกหนึ่งตัวนะครับ จะเป็นสายสำหรับไฟเลี้ยงนะครับ ซึ่งโดยปกติสายไฟเลี้ยงที่เราคุ้นเคยกันในตัวพวก ยู เอส บี Hub จะเป็นสายไฟเลี้ยง เอส เอส ดี SATA ใช่ไหม แต่ตัวนี้เล่นใหญ่มาก ใช้สาย พี ซี ไอ อี สำหรับตัวการ์ดจอมาเลยนะครับ เป็นแบบ หก พิน หนึ่ง หัว ข้อดีของมันก็คือจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ได้เยอะและหลากหลายมากๆ ต่อพ่วงได้หลายอุปกรณ์หลาย device เลย โดยที่ไม่ต้องต่อหลาย hub ใช่ไหมครับ เนี่ยฮะก็ลากสายเข้าไปปุ๊บ ผมก็จะลาก sequence ของเขาเป็นตัวต่อพัดลมนะครับบริเวณหน้าเคสด้านหน้าตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ลากสายไปที่ตัวหม้อน้ำด้านบนนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อตัวบล็อกโดยผ่าน hub แค่ตัวเดียว ควบคุมทั้งในเรื่องของพัดลม ทั้งในเรื่องของชุดน้ำให้กับระบบตัวนี้ได้ ถึงแม้เครื่องนี้เป็นเครื่องใหญ่นะ ใช้พัดลมเยอะ ชุดเดียวเอาอยู่สำหรับตัว hub ความแรงยังมีเหมือนเดิมความสวยยังมีเหมือนเดิม แต่ความง่ายในการประกอบง่ายและสะดวกสุดๆ ใช้แค่ตัว hub ตัวเดียวนี้จบเลยนะครับ สวยถูกใจง่ายถูกใจไหมครับเพื่อนๆสำหรับตัว iCUE LINK ไม่ว่าจะเป็นชุดน้ำไม่ว่าจะเป็นตัวพัดลม ไม่ว่าจะเป็นตัวบล็อกตัวไฟต่างๆ โดยส่วนตัว ADBIG เองนะต้องบอกว่าโอ้โหประทับใจมากทั้งความง่ายในการประกอบทั้งความสวยของ system นี้นะครับ ต้องบอกว่าลงตัวดีทีเดียว แล้วมันร่นระยะเวลาการประกอบไปได้แบบโคตรสะดวกครับ แป๊บเดียวเสร็จปกติต้องเดินสายร้อยสายอะไรกันยุ่งยากวุ่นวายมาก เก็บสายนี่ด้านหลังเคสลำบากสุดเลย แต่ตัวนี้มาลดขั้นตอนในการเสียบสายในการประกอบลงได้เยอะสุดๆ แต่ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณต้องแลกมาคือราคาของมัน แน่นอนมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่นานนะครับ ดังนั้นครับในเรื่องของราคาไม่ใช่ธรรมดาแน่นอน งบ สองถึงสาม หมื่นประกอบสักเครื่องหนึ่งไม่พอครับ คุณต้องมีงบอย่างต่ำสำหรับตัวหม้อน้ำสำหรับตัว system ที่รวมทั้งระบบแบบนี้อย่างต่ำๆนะต้องมี ห้าหก หมื่น ซึ่งเป็นงบที่ค่อนข้างสูงมาก ดังนั้นถามว่ามันเหมาะกับใครมันจะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้อะไรที่ใหม่ที่สุดอะไรที่มันง่ายที่มันสวยและมันยังเย็นเหมือนเดิมตัว Corsair iCUE Link นี่คือคำตอบได้ดีเลยนะครับใครที่สนใจก็รอติดตามกันได้ เดี๋ยวเขาจะเข้ามาวางจำหน่ายแล้ว ราคาอย่างชุดน้ำนะสามตอนบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน ตัวนี้ต้องมีให้เห็นกันในช่วงชุดน้ำนะประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ ซึ่งปกติถ้าเป็นซีรีส์ก่อนนะครับที่ไม่ใช่ iCUE Link เนี่ยได้หน้าจอนะครับได้ แอล อี ดี อะไรแบบนี้จัดเต็มเลย แต่ตัวนี้โอเคไม่ได้หน้าจอแต่ด้วยความที่มันมีเทคโนโลยี iCUE Link ราคามันก็สูงขึ้นเป็นเงาตามตัวนะครับ ชอบก็จัดประหยัดทำไมนะครับสำหรับ iCUE Link เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งที่บอกเลยว่า ADBIG ชอบมากๆเหมือนกัน แต่อย่างที่บอกครับเงินในกระเป๋าคุณอาจจะแบนอาจจะแฟบได้เหมือนกัน เพราะราคามันสูงพอสมควรเหมือนกันนะ จัดกันไปครับ นี่คือ iCUE Link จาก Corsair ครับผม